สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกรักทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ วันนี้เราก็มีสูตร หวยเด็ดนะครับ เป็นคำนวณนะครับ บนอย่างเดียวครับบนตรงๆนะครับ เรามาดูนะครับ แล้วจะดูไอ้ย้อนหลังให้ดูนะครับงวดหนึ่งนะครับ ดูนะฮะ งวด นี่อันนี้ย้อนหลังให้ดูนะครับ ย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็ บวกนะครับ มี อันนี้ครับย้อนดูให้ยังชัดๆก่อนนะครับ ก็มี นะครับเอารางวัลที่หนึ่ง นะครับที่ออก สี่ ไอ้แปดสี่ห้าศูนย์เก้าสามเรียกล่างคือ สี่นะครับเออสิบสี่นะครับแล้วก็บวกบวกหกคงที่นะครับ ทีนี้ หลักหน่วยก็จะเป็นเอา เลข รางวัลที่หนึ่งนะครับมีแปดสี่ห้าศูนย์เก้าสาม ล่างก็สิบสี่แล้วครับคงที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวเลขนะครับ สี่บวกศูนย์ บวกศูนย์บวกเก้าบวกหกนะครับ อันนี้คือ สิบนะครับสิบบนนะครับ ส่วนล่างก็จะมี แปดบวกแปดบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ ที่รวมกันแล้วนะครับบนนี้ก็จะได้สิบเก้านะครับ เราก็เอา หลักหน่วยเก้าตัวเดียวนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็จะได้ยี่สิบหกนะครับ เอาหกตัวเดียวนะครับจับคู่กันจะได้ เก้าหกนะครับเพราะเลขที่ออกก็คือเก้าหกหนึ่งเก้าหกนะครับ อันนี้คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับเข้าตรงๆครับเก้าหกนะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมนะครับ สิบหกนั้นเป็นวันครูนะครับก็เลยเลื่อนไปเป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็เอา ตัวเลขนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเก้าหกนะครับ ล่างก็ออกห้าแปดนะครับแล้วก็ บวกบวกหกคงที่นะครับ ส่วนหลักหน่วยก็จะเอา เลขท้ายรางวัล ที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับไม่ใช่เลขท้ายครับขออภัยนะครับ รางวัลที่หนึ่งที่ออกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกนะครับ ล่างก็จะเป็นห้าแปดนะครับ ก็จะเอา ห้าเอาหนึ่งสองครั้ง เอาหกเอ้ยเอาเก้าหนึ่งครั้ง แล้วก็หกคงที่นะครับ ก็จะได้ ห้าบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกเก้าบวกหกคงที่นะครับ รวมกันแล้วก็จะได้ยี่สิบสองนะครับก็เอาสองตัวเดียวนะครับ เราหลักหน่วยสองตัวเดียว นี่คือหลักสิบนะครับ ที่มาดูหลักหน่วยก็เอาหนึ่งสองครั้ง หลักแสนนี่นะครับ แล้วก็ หลักร้อยนี่สองครั้งหลัก สิบหนึ่งครั้งบวก กับ คงที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้หนึ่งบวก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 เก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับ รวมกันแล้วก็จะได้สิบสี่นะครับ สิบสี่ก็เอาสี่ตัวเดียวนะครับ ที่เรามาจับคู่ก็คือสอง สี่ นะครับงวดวันที่ สิบเจ็ดนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ จะออกยี่สิบสี่หรือเปล่านะครับก็รอดูนะครับ ก็ส่วนนี้เป็น ตรงนะครับ บนนะครับบนตรงๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบ สูตรหวยเด็ดนะครับพอลองดูนะครับไปพิจารณาดู แต่งวดก่อนนะเข้านะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับ ตรงนะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้เก้าหกนะครับ ออกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกนะครับก็ เข้านะครับสองตัวตรงนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดสองตัวตรง ส่วนงวดนี้นะครับก็จะได้รวมกันแล้วก็จะได้ ยี่สิบสี่นะครับคือเอาสองกับสี่ นะครับจับคู่ก็จะได้ สองกับสี่นะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไอ้หกสิบหกนะครับ จะเข้ายี่สิบสี่หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอดูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะครับจะตรงหรือเปล่านี่เป็นบนอย่างเดียวนะครับนี่สองตัวบนนะครับ อ่าสองตัวบนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า ใครโชคดีงวดที่แล้วนะครับก็คือเก้าหก กับห้าแปดนะครับก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับ โชคดีในวันปีใหม่นะครับวันนี้ก็มารอดูครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นตัวเลข ให้โชคหรือเปล่าครับสองสี่นะครับ เป็นบนอย่างเดียวนะครับนี่คือเลข สูตรเด็ดนะครับ หมดคำนวณสองตัวตรงสองตัวบนตรงนะครับ นี่ก็ดูนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับใช้ความคิดใช้วิเคราะห์ให้ดีก่อนนะตัดสินใจจะลงทุนนะครับ ว่าการลงทุนนั้นก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคก็ได้จะเข้าหรือจะหลุด ก็ไม่มีใครทราบนะครับเพราะนั้นก็ขอให้ท่านทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแล้วใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ ก็ท้ายคลิปก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ อาจจะลืมให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับเราก็จะ นำเลขเด็ด นะครับสูตรเด็ดจากอาจารย์ดีๆมาลงให้นะครับ ก็ ขอให้ท่านร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองใช้ถูกหวย รวยเงินนะครับเงินไหลนองทองไหลมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ